Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือนมกราคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้ก็จะดูในส่วนของอดีตนะคะไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะ สำหรับไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีพิจิกค่ะ ห้าดาบ Page of Swords สามเหรียญ ห้าถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย King of Pentacles นั่นเองนะคะ คือเราก็รู้นะคะว่าไพ่ดาบคือตัวแทนของความเป็นยึดมั่นถือมั่นนะคะถ้าเกิดว่าไพ่ตัวนั้นเป็นบุคคลที่แบบถือดาบด้วยแล้วนะคะคืออาจารย์บอกเลยชาวราศีพิจิกเป็นชาวราศีที่ดูดวงยากที่สุด นะคะนะเอ่อเหมือนเขาย้อนแย้งกันในตัวของเขาเองนะชาวราศีพิจิกคือ ไม่เชื่อหรอกในเรื่องดวงนะคะเรากำหนดชะตาชีวิตของเราเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วชาวราศีพิจิกชอบดูดวงนะ นะคะแล้วก็เชื่อในเรื่องตัวเลขนะคะเบอร์โทรศัพท์เบอร์เอ่อ อะไรอะ เลขที่บ้านเลขที่ทะเบียนรถหรืออะไรประมาณนี้นะค่อนข้างย้อนแย้งอยู่มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลย สำหรับไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีพิจิกก็คือไพ่ห้าดาบนั่นเอง อาจารย์บอกเลยว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นคนที่ชอบประชดประชันแนบแนมกันหรือมีอะไรก็อยากจะเอาชนะคู่ของตัวเองอะนะคะแบบนี้มันเป็นความรักที่ไม่ค่อย healthy หรือไม่ค่อยที่จะ ดีเท่าไหร่นักมันค่อนข้างที่จะ toxic นั่นเองนะคะ และก็ เวลาที่เราเอาชนะคนรักของเราได้แล้วเรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าเขาเรารู้สึกว่าเอ๊ะเรามี power นะเรามีฉันชนะแล้วฉันเถียงเธอชนะแล้วหรืออะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทิฏฐิมีอัตตามีความเป็นอีโก้สูงนั่นเองนะ ต่อมาไพ่ในอดีตใบต่อมาก็คือไพ่ Page of Swords ใบนี้อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วคือเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองนะคะในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีอายุน้อยกว่ากันคนนั้นจะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นหรือคิดว่าความคิดของตัวเองนั้นเป็นที่ตั้งนะคะเหมือนตัวเองอยู่เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลเลยหรือว่ายังไงประมาณนั้นนะคะเพราะว่า คิดหรือว่าทำอะไรก็จะทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเออฉันคิดว่าถูกแล้วฉันคิดมาดีแล้วฉันฉันไต่ตองมาดีแล้วในสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่อะไรเงี้ยคนอื่นมาบอกว่าเออไม่ดีหรอกนั้นนั้นนี้เปลี่ยนความคิดเถอะอะไรเงี้ยจะไม่ยอมเปลี่ยนง่ายๆนะคะอันนี้ก็คือตัวไพ่ใบนี้แล้วก็มีความดื้อเงียบดื้อรั้นนะคะไม่ค่อยเชื่อฟังคำใครนะคะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็บุตรบริวารลูกๆของชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นคนที่ดื้อนะเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่เอาความคิดเอาการกระทำของตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันค่อนข้างที่จะบอกหรือสั่งสอนเขาค่อนข้างยากนะ คือทางที่ดีปล่อยให้เขาได้มีประสบการณ์หรือปล่อยให้เขาได้ทำไปก่อนนะคะแล้ววันหนึ่งเขาจะนึกถึงคำสอนของเราว่าเออ ฉันน่าจะเชื่อแม่นะฉันน่าจะเชื่อพ่อฉันนะที่เคยบอกฉันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะให้เขาได้นึกขึ้นในคำสอนของเราเองนะคะนะ แบบการกระทำอะนะคะได้เป็นการสอนเขาได้มีประสบการณ์ของเขาเองนะต่อมาก็จะเป็นไพ่สามเหรียญ ในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นอาจารย์รู้สึกว่า โดยเฉพาะคนที่มีกิจการมีงานมีธุรกิจนะคะของตัวเองอยู่แล้วคุณค่อนข้างที่จะมีฐานลูกค้าเดิมหรือมีคนที่แวะเวียนมาอุดหนุนคุณดีอยู่แล้วนี่ก็คือในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักอาจารย์รู้สึกว่าคุณโฟกัสในเรื่องของ เห็นตัวเองมีประสบความสำเร็จหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอยากจะทำงานหาเงินได้เยอะๆหรือบางทีมีแต่งานงานงานมีแต่ทำงานมีแต่หาเงินอะไรเงี้ยจึงไม่ค่อยได้มีโอกาสไปไขว่คว้าหรือเวลาไปหาคนรักสักเท่าใดนักนะคะความรักส่วนใหญ่ของชาวราศีพิจิกในอดีตจึงเกิดกับคนที่อยู่ใกล้ตัวหรือเป็นความรักแบบใกล้ชิดสนิทสนมกันเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานกันเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมบริษัทอะไรประมาณนี้นะคะนะมันเกิดเป็นความรักกันนั่นเองนะต่อมา เป็นไพ่ห้าถ้วย ในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นอาจารย์รู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกเองหรือคู่กรณีของชาวราศีพิจิกเองก็ได้ที่รู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งจบลงหรือมันจบลงไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนั่นเองนะคะเพิ่งที่จะมานึกเสียดายเสียใจอู้เสียเวลาจังเลยนะคะคบกันมาตั้งหลายปีนั่นนี่นะคะก็มาจบความสัมพันธ์กันไปหรือบางที อาจารย์เห็นว่ามีบางคู่นะจบความสัมพันธ์กันแบบไม่คุยกันนะคะแล้วก็จบห่างหายกันไปเลยจบกันแบบสถานภาพ แบบงงๆจบกันแบบไม่คุยกันนะนะคะบางทีในความรักความสัมพันธ์บางคู่อาจจะบอกว่าเราเลิกกันเถอะหรืออะไรประมาณนี้แต่ชาวราศีพิจิกนั้นปล่อยให้เวลานั้นผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆห่างๆกันไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็คือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ชาวราศีพิจิกนั้นพบเจอในช่วงอดีตที่ผ่านมาจนกลายเป็นความรักที่แบบเลิกลากันไปโดยปริยายหรือบางคู่นะเลิกกันแบบงงๆทั้งๆที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะคะแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่มีเหตุผลของเขาเองนั่นเองนะคะบางคู่อาจจะมีในเรื่องของการฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปล่อยปละละเลยความรู้สึกไม่มีเวลาให้กันไม่มีเวลามาอยู่ด้วยกันหรือ ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เหมือนเดิมนะหรืออะไรประมาณนี้จนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้แล้วไงนะคะเขาไม่ต้องพึ่งคุณแล้วไงนะคะต่อมาเป็นไพ่ King of Pentacles ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณเคยคบกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะและผู้ชายคนนี้อาจารย์รู้สึกว่าเขาจะมี ฐานะทางสังคมฐานะทางการเงินหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการอะไรประมาณนี้นะคะดูเป็นคนน่าภูมิฐานดูเป็นคนที่ดูมีฐานะทางสังคมทางการเงินหรืออะไรประมาณนี้แล้วเขารักคุณในช่วงอดีตที่ผ่านมาเขาพร้อมที่จะดูแลเขาพร้อมที่จะเปย์เขาพร้อมที่จะมีความสปอร์ตใจดีอยู่ในตัวของเขาด้วยนั่นเองนะคะ แต่นะคะก็เหมือนนักลงทุนแหละเขาลงทุนนะคะ support คุณให้ความรักให้ support ในเรื่องของการเงินเขาก็อยากได้ ความรักดีๆความจริงใจดีๆกลับมาบ้างก็ประมาณนั้นนะคะไม่มีใครให้อะไรใครแบบฟรีๆคิดแบบนี้ดีกว่านะคะต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีพิจิก คือใบนี้นะส่วนมากผู้ชายชาวราศีพิจิกนะคนที่มีฐานะคนที่มีการเงินดีหรือเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วนะส่วนใหญ่แล้วคุณจะชอบคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะแล้วคุณก็สามารถ support ดูแลเธอได้ในเรื่องของความรักให้ความรักนะให้ support ในเรื่องของการเงินนะ support ในเรื่องอะไรที่เธอต้องการนั่นเองนะส่วนมากจะเป็นในเรื่องของวัตถุนะคะให้ความรักแล้วก็ให้วัตถุเงินทองด้วยอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะบางทีผู้ชายชาวราศีพิจิก คิดนะว่าบางทีเขาคบกับคุณเขาอยู่กับคุณเพราะว่าด้วยวัตถุเงินทองหรือทรัพย์สินที่คุณ support เขาหรือเปล่าหรือว่าเขารักคุณจริงๆนะแบบนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนี่ก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณสิ้นเนื้อประดานตัวหรือไม่เหลืออะไรแล้วเขาจะยังอยู่กับคุณหรือเปล่านะคะนี่คือความรู้สึกของผู้ชายชาวราศีพิจิกที่พบเจอในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยโอเคในอดีตของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะชาวธาตุดินชาวธาตุน้ำนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกของชาว ราศีพิจิกนะ เจ็ดไม้ สี่ดาบ สามดาบ Knight of Pentacles แล้วก็ต่อมาด้วยหกเหรียญนะคะโอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกได้ไพ่เจ็ดไม้นั่นหมายความว่าในบางครั้งชาวราศีพิจิกนั้นจะต้องมีความอดทนอดกลั้นแล้วก็ใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นกว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะลืมตาอ้าปากได้นะคะคืออันนี้เป็นแบบว่าดวงเป็นแบบนี้จริงๆในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกคุณไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเลยในชีวิตของคุณนะคะต้องใช้ความ พยายามของตัวเองใช้กำลังกายกำลังใจใช้ความอดทนมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไปเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะคะคอมเมนต์มาบอกอาจารย์เลยนะคะนะคุณไม่เคยที่จะได้อะไรมาง่ายๆหรือมีใครมา support คอยอะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ยไม่มีนะคะต้องทำด้วยตัวเองถึงจะได้ในสิ่งนั้นมานะคะนะแล้วในกรณีของคนที่มีความรักนะคะในช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์รู้สึกว่า มีการระแวงระวังหรือรู้สึกแบบสงสัยหรือว่าคิดมากไปเองบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ชาวราศีพิจิกก็คิดไปก่อนหรือคิดมากอะไรเงี้ยอันนี้ต้องระวังในเรื่องของการคิดมากหรือบางทีย้ำคิดย้ำทำด้วยนะคะอันนี้ต้องระวังแล้วก็ในบางกรณีของชาวราศีพิจิกที่แต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีสามีลูกแล้วก็มีภรรยาเป็นครอบครัวเดียวกันนี่นะคะก็ประมาณว่าจะต้องมีการรักษาสถานภาพความสัมพันธ์ในครอบครัวเอาไว้อยู่นะคะหมายความว่าอะไรบางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะเป็นสมมุติว่าคุณยังเป็นภรรยาหรือเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่คุณก็จะยังกอดทะเบียนสมรสนั้นเอาไว้อยู่ยังรักษาสถานภาพทางครอบครัวหรือยังเป็นภรรยาของคุณอยู่นะคุณทำอะไรคุณควรจะเห็นหัวฉันบ้างฉันยังอยู่ตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นการรักษาสถานภาพของตัวเองเอาไว้อยู่นั่นเองนะคะจะไม่ยอมไปไหนจะไม่ยอมหย่าไม่ยอมอะไรทั้งนั้นนะฉันจะอดทนฉันจะอยู่ตรงนี้นะคะ บางทีความอดทนนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะให้ลูกนั้นมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบคือมีทั้งพ่อทั้งแม่เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นั่นเองนะต่อมาก็เป็นไพ่สี่ดาบ อ๋อในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนะคะคือใน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกหรือคู่กรณีของคุณก็ได้ที่มีการบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะบล็อกเบอร์บล็อก Facebook Instagram Twitter ไลน์ หรือทุกช่องทางที่สามารถติดต่อกันได้นั่นเองนะเพราะว่าการบล็อกนี่เกิดขึ้นจากการรู้สึกว่า ฉันให้โอกาสคุณมาหลายครั้งแล้วฉันให้อภัยคุณมาหลายครั้งแล้วฉันเหนื่อยอะไรประมาณนี้ฉันไม่อยากฟังคำโกหกไม่อยากฟังคำแก้ตัวหรืออะไรประมาณนี้จึงเกิดความรู้สึกแบบบล็อกกันเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะไม่ได้รู้สึกแบบหมดรักนะ ในในตอนที่ กดบล็อกอะนะคะยังรักอยู่แต่ว่ายังรู้สึกว่าเออฉันพอแล้วฉันเหนื่อยฉันอยากพักหรือว่าอะไรประมาณนี้นี่คืออารมณ์ฟีลลิ่งของคนที่เหนื่อยในความสัมพันธ์นั่นเองเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สามดาบ ตรงๆเลยมีรักสามเศร้านะคะรักสามเศร้าในที่นี้คุณอาจจะไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใครหรือใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ต้องระวังในเรื่องของรักสามเศร้าในเรื่องของความใจร้อนเช่นเดียวกันถ้าชาวราศีพิจิกคนใดที่ยังคงโสดอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้คุณควรที่จะดูให้ดีๆนะคะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงว่าคุณจะเข้าไปเป็นมือที่สามความรักของใครโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะต้องพิถีพิถันนิดนึงในการที่จะเลือกคบหาดูใจกับใครนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีความรักแบบรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องได้ถ้าเกิดใจร้อนรีบเร่งคบหากันอะไรอย่างนี้ต่อมาเป็นไพ่ Knight of Pentacles ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องความรักความสัมพันธ์มากๆฉันให้คุณไปร้อยเลยนะฉันเสียใจฉันก็จะเสียใจไปเลยนะฉันฉัน ได้ความรักที่ดีฉันก็จะได้ร้อยไปเลยอะไรประมาณนี้ฉันทุ่มเทไปเลยอะไรประมาณนี้จะไม่มีตรงกลางนะคะคือให้ก็คือให้ไปเลยนะคะก็คือความรักความสัมพันธ์แบบกล้าได้กล้าเสียนั่นเองนะคะชอบในเรื่องของการลงทุนชอบในเรื่องของความเสี่ยงนะคะบางทีความรักบางทีคุณก็รู้ว่ามันเสี่ยงมันรู้สึกว่ามันอาจจะสมหวังหรือไม่สมหวังอะไรประมาณนี้แต่คุณไม่ได้คิดไงคือให้ก็ให้ไปเลยรักก็คือรักไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกก็คือไพ่หกเหรียญนั่นเองนะสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางทีใครสักคนหนึ่งอาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งหน้าที่การงานของคุณสามารถเอื้อผลประโยชน์ให้เขาได้หรือคุณอาจจะมีผลประโยชน์ในเรื่องของหน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรประมาณนี้เขาเห็นว่าคุณมีบ้านหลังใหญ่เนี่ยเขาคุณก็น่าจะมีเงินนะเห็นเขาเห็นว่าคุณมีรถขับคุณก็น่าจะมีเงินนะในเรื่องของวัตถุในเรื่องของสิ่งของอะไรประมาณนี้ไม่ได้เป็นแบบว่า สิ่งที่ตั้งต้นไม่ได้เป็นความรักว่างั้นเหอะนะคะเขามองจากภายนอกเขามองจากวัตถุภายนอกของคุณนั่นเองอันนี้ต้องระวังนะคะเพราะว่าจะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์จากชาวราศีพิจิกได้ง่ายเช่นเดียวกันแล้วคุณเป็นคนที่ขี้สงสารด้วยนะสิถ้าคุณมีนะคุณพร้อมเปย์คุณพร้อมที่จะจ่ายเลยอะไรประมาณนี้ไม่ได้กลัวนะแต่สำหรับคนที่คุณรักนะคุณทำได้ทุกอย่างอันนี้คือชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงความกล้าได้กล้าเสียด้วยนะคะ โอเคในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุลมนะคะแล้วก็ธาตุดินนั่นเองนะ ต่อมาก็จะขอดูไพ่ในเดือนมกราคมให้กับชาวราศีพิจิกนะคะก็คือในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้แหละนะคะ ไพ่ในอนาคตใบแรกนะ ห้าถ้วย The Magician The Fool Knight of Swords และก็ต่อมาด้วยเก้าถ้วยนั่นเองว้าว มาดูที่ไพ่ใบแรกเลยสำหรับไพ่เจ็ดถ้วยนะความหมายตรงไปตรงมาเลยก็คือบางทีชาวราศีพิจิกไม่ชอบอยู่หน้ากล้อง ไม่ชอบที่จะออกงานสังคมหรือไม่ชอบที่จะเปิดเผยตัวตนแบบชัดเจนแจ่มแจ้งนะคะบางทีงานที่เหมาะกับชาวราศีพิจิกมากที่สุดในช่วงนี้ก็คืองานเบื้องหลัง งานที่เป็นโลกออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้ไม่ต้องปรากฏตัวไม่ต้อง in person นะไม่ต้องแบบมีตัวตนหรืออะไรประมาณนี้นะคะนะน่าจะเหมาะกับชาวราศีพิจิกมากๆในช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานเบื้องหลังงานออนไลน์หรืองานอะไรประมาณนี้หรืองานแบบ ไอเดียดีๆหรืออะไรประมาณนี้นะเป็นไอเดียของคุณก็จริงแต่คุณเอาไปเผยแพร่เอาไปเผยแพร่ทางโลกออนไลน์หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนี่ก็เหมาะกับคุณแล้วก็ในเรื่องของความคิดจินตนาการของชาวราศีพิจิกนั้นเลิศล้ำมากๆมีไอเดียร้อยแปดเยอะแยะมากมายนะคะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือขาดการลงมือทำได้แต่คิดแต่ขาดการลงมือทำคุณรู้ไหมสูญเสียโอกาสแบบนี้มากมายมากเลยนะสำหรับชาวราศีพิจิก ดีกว่าไหมถ้าคุณมีไอเดียแล้วคุณลงมือทำเลยมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าที่คุณคิดแล้วไม่ทำนะนะอาจารย์บอกเลยนะจุดจุดนี้นั่นเองแล้วคุณเป็นคนที่ช่างเพ้อฝันด้วยไงในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะฝันว่าอยากจะมีรถแบบนี้อยากจะมีบ้านแบบนี้นะอยากจะมีสิ่งของอันนี้นั่นนี่อะไรประมาณนี้นะได้แต่คิดไงนะคะถ้าฉันมีเงินฉันจะซื้ออันนั้นฉันถ้าฉันมีเงินฉันจะซื้ออันนี้ฉันจะทำแบบนั้นฉันจะสร้างบ้านแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะก็ได้แต่คิดนะคะคุณลงมือทำเลยคุณประสบความสำเร็จคุณจะซื้ออะไรก็ได้นั่นเองนะคะโอเคต่อมาเป็นไพ่ The Magician สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยลางสังหรณ์ Sixth Sense นั้นแม่นยำมากนะสำหรับชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะอย่าทำตัวลับๆล่อๆหรือจะทำตัวแบบมีความลับหรือแปลกๆไปนะ แฟนชาวราศีพิจิกนี่แหละจะสามารถจับผิดคุณได้ง่ายมากๆแล้วก็เป็นเซนส์ที่แม่นยำด้วยนะสินะคะ อาจารย์บอกเลยนะชาวราศีพิจิก เป็นคนที่เชื่ออะไรค่อนข้างยากนะ แต่นะคะเชื่ออะไรแล้วก็คือเชื่อเลยนะคะ เหมือนไปดูหมอดูหรือชอบดูดวงอะไรประมาณนี้ถ้าเขาทายถูกนะคะหรือถ้าเขา ทักเราถูกอะไรประมาณนี้คุณจะเชื่อทันทีโอ้แบบเออเชื่อแล้วว่าเขาแม่นจริงๆเชื่อแล้วว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆนะคือบอกเลยในช่วงนี้คุณชอบดูดวงนะนะหมอดูไหนดีหมอดูไหนอะไรก็ชอบดูนะคะแต่บางทีภายในใจก็โอ้ปิดกั้นนะว่าเออจะแม่นจริงหรือเปล่าเป็นยังไงไม่ใช่พูดไปเรื่อยหรือว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเขาทักปุ๊บโอ้มันตรงมันแม่นคุณจะเชื่อเลยทันทีนะคะ แล้วก็คารมคมคายของชาวราศีพิจิกนั้นเป็นต่อมากๆจะไปจีบใครหรือไป ทำงานเกี่ยวกับการพูดการอะไรเนี่ยก็ดีนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Fool ไพ่ใบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ชิลๆนะเป็นคนที่เจ้าสำราญเป็นคนที่ชอบการเดินทางชอบแนว adventure การอยู่กับที่ของชาวราศีพิจิกนั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อรู้สึกแบบ เออชีวิตมันมันมันมีแค่นี้เองเหรออะไรประมาณนี้ชอบการเดินทางนั่นเองนะชีพจรลงเท้าด้วยอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างที่หรือไกลไปจนถึงต่างประเทศเลยก็มีเช่นเดียวกันในบางกรณีของชาวราศีพิจิกบางคนนะคะถ้ามีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าว่าเรียนภาษาร่ำเรียนภาษาหรืออะไรประมาณนี้อยากจะไป ขอวีซ่าหรืออยากจะเดินทางไปต่างประเทศก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะว่าได้ไพ่ The Fool นั้นมีการเดินทางมีกระเป๋าเดินทางมีการ ได้ไปเจอโลกกว้างได้ไปอะไรสักอย่างหนึ่งผจญภัยโลกกว้างนะคะนี่ก็คือถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในการเดินทางนั่นเองเนาะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Knight of Swords ใบนี้นะคะบอกเลยว่าคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็จะมีความมุ่งมั่นมากๆนะคะนะปัญหาเหรอฉันไม่ยอมแพ้หรอกฉันจะต่อสู้นะชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้แล้วมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วต่อสู้มันต่อไปจนถึงที่สุดเลยก็แล้วกันนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะสำหรับไพ่ใบนี้ของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะแล้วคุณเป็นคนที่จะทำอะไรก็จะทำมุ่งทะลุไปเลยนะคะเหมือนคนที่แบบว่ายอมหักไม่ยอมงอนะคะสิ่งไหนที่คุณเชื่อว่าถูกแล้วฉันก็จะทำทำไปเลยนะคะใครมาห้ามใครมาอะไรเงี้ย ไม่ไม่สามารถมาหยุดชาวราศีพิจิกได้เลยนั่นถือว่าเป็นข้อดีนะจุดแข็งเลยก็ว่าได้นะคะนะอ่ะต่อมา ไพ่เก้าถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำเพศที่สามนะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีพิจิกเองที่เป็นเพศที่สามหรือคู่กรณีของชาวราศีพิจิกเองก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะหรือชาวราศีพิจิกกำลังคบหาดูใจกับเพศที่สามอยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะรู้สึกว่าคุณสองคนเวลาอยู่ด้วยกันจะพูดในเรื่องของอาหารการกินให้ความสำคัญกับการกินหรือเป็นคนเป็นคู่รักที่กินเก่งทั้งคู่นะคะนะชอบดูรายการทำอาหารหรือบางทีคุยกันว่า เราน่าจะเปิดร้านอาหารอะไรประมาณนั้นเลยร่วมหุ้นกันไหมหรือว่าเป็นการแบบทำอะไรเกี่ยวกับร้านอาหารเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารน่ะนะคะนะนะแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวของคนรักพอสมควรเวลาที่มีความรักอันนี้ก็คือเพศที่สามนะคะนะ อาจารย์อยากเตือนนิดนึงสำหรับผู้หญิงชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะถ้าคุณจะคบหาดูใจกับใครนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามโดยเฉพาะกับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีเจ้าของแล้วที่เข้ามาในชีวิตของคุณอันนี้ต้องดูให้ดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะบางทีเขาก็ไม่ได้บอกคุณตรงๆหรอกว่าเขามีครอบครัวแล้วมีเจ้าของแล้วอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องไปสืบไปดูนะคะว่าเขานั้น โสดจริงหรือว่าโสดปลอมนั่นเองนะคะอาจารย์ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกจะไม่ชอบให้แฟนหรือคนรักนั้นมาควบคุมชีวิตของคุณเลย นะคะจะมาตามจิกตามควบคุมชีวิตคุณกลับบ้านตอนนี้กี่โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรประมาณนี้จะรู้สึกอึดอัดทันทีนะคะไม่ชอบให้ใครมาควบคุมชีวิตจะกลับก็จะกลับเองนะคะโอเคต่อมา ก็จะเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ สองดาบ The Hierophant แล้วก็ต่อมาด้วยหนึ่งดาบนั่นเองนะคะสำหรับไพ่สองดาบนะคะคือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เลือกไม่ได้เป็นความรักที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้มีโลกสองใบนะคะและโลกสองใบนั้นก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะฉันจะเลือกคุณแล้วอีกคนนึงล่ะที่ฉันทิ้งมาเขาอาจจะเป็นคนดีหรืออะไรประมาณนี้ฉันสงสารเขาหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะเป็นความรักที่ไม่สามารถเลือกได้เลยงั้นก็คบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันเลยจึงกลายเป็นโลกสองใบคนที่มีโลกสองใบนั่นเองนะคะนะบางทีร้ายแรงกว่านั้นอีกนะคะพยายามที่จะไปอ้อนวอนคู่ของตัวเองให้ยอมรับในการที่แบบคบกันแบบเราสองสามคนแบบนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะโอเคต่อมาเป็นไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะเป็นคนที่แบบ เอ่ มีการศึกษาดีอะและปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกระดับด็อกเตอร์อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือกำลังอยากจะศึกษาต่ออะไรประมาณนี้ก็ได้ระดับสูงๆขึ้นไปอะไรเงี้ย เป็นคนที่มีการวางแผนในการใช้ชีวิตเป็นคนที่มีเหตุผลการรักด้วยเหตุผลไม่ได้รักด้วยความรู้สึกหรือไม่ได้รักด้วยสมองนะคะ นะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีพิจิกอยู่ด้วยนะในช่วงนี้นะคะหรือถ้าใครไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยก็แล้วกันถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะต่อมา Eight of Swords นะไพ่ใบนี้คือการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างคุณมีความ จุดยืนอยู่ในตัวเองนะคะมีความมุ่งมั่นมีความพยายามว่าฉันจะทำให้ได้ฉันจะไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นที่เป็นเส้นชัยที่ฉันคิดว่าฉันจะไปให้ได้และฉันจะทำให้ได้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของชาวราศีพิจิกนะคะนะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอาจารย์เป็นกำลังใจให้เลยนะคะในเรื่องของการทำงานด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันถ้าคุณเชื่อมั่นถ้าคุณคิดว่าอยากจะได้อยากจะทำอยากจะคบกับใครสักคนหนึ่งคุณก็จะทำเลยแล้วก็จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงด้วยโอ้โห โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีพิจิกนะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ